ทันสิบกรัมใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว อาทิตย์หนึ่งถ้าพอกทุกวันอะ พอกไปเลย สบู่ใช้ดีเป็นสิวใช่สบู่อะดีมากบอกเลยไหม ลองมาไม่รู้กี่สูตร กว่าจะได้สูตรเนี่ยอยากกินกาแฟจังเลย
ได้ค่ะ
จะได้กินกาแฟไหมนะ อากาศเป็นไงร้อนกว่าไทยค่ะสิงคโปร์อ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โล ฮะ
เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเคาะ
ดูเหมือนลีเลยอ่ะ <laughs> พี่พีท
แล้วครับ
ดูเหมือนแม่ลีเลยอ่ะ ระวังเหยียบที่นิ้วเอาออกให้หน่อยได้ไหมคะ ก็ปลุกใจไปอีกโอ๊ย เขามีตู้เก็บของปะ
ลูกเก็บยังไงอ่ะ
เซฟอะไม่มีเนาะ พี่พี
สวัสดีครับ
ของทิ้งไว้อย่างนี้ได้เหรอ
ใช่
ก็เรียกว่าลาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ดูกางเกงดิมันต้องใส่กับเสื้อตัวเล็กแต่ไม่มีก็ใส่อย่างนี้แหละ
ครีมหนูใช้ตอนไหนคะ
อะไรหรอ
ครีมใช้ตอนไหน
ตอนคืนตอนตอนเช้าใช้บางๆตอนคืนใช้หนาๆ พี่พีทลองไหม หนึ่งคืน
อืม ได้ครับ
อยู่มาห้าปีไม่ยอมลอง ทำไงอะสร้อยไม่ได้อยากใส่สร้อยไปอะ
ใส่ไว้ในแก้วไงไม่หายหรอก
เขาบอกว่าพี่พีช แก้มน้อยไปปะ เอาดีๆ ถุงเอาไปไหมคะ
เอาไป
ใส่กระเป๋าพี่พีชได้ไหมคะ
ได้มาเลย
ชาลีนในกระเป๋าพี่พีชหมดยังอะ
ยังมีอีกสี่สองสามสอง
ลิปสติกที่เราจะเอาไปนั้นผู้ที่เข้ารอบได้แก่ กระดาษทิชชู่ นี่พี่พกทิชชู่เปียกไหม
ได้จ้ะ
อ่ะ ผู้ที่เข้ารอบที่จะไปกับน้องแก้มก็คือ ก็คือ ก็คือ ทันเทอแลนทันแทนทันเทอแลนทันแทนทันเทอแลนทันแทน
กินอะไรอ่ะ
ฮะ
กินอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
กินอะไรอ่ะ น้ำหอมหนูเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
พี่พีปกติพี่พีชอบกลิ่นนี้เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่กินน้ำหอม
หัวหนู
หรอกินเหมือนถุงเท้าที่ใส่หลายๆรอบอ่ะ
ไม่ใช่ละ
<laughs>
ดมหัวหนูดิ กินหัวหนูเหรอเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
กินตรงนี้ ใช่เหรอไหนขอดูหน่อย
ใช่ใช่ไหม หูหัวแค่ไม่ได้สระคืนนึงบอกว่าเหมือนหัวที่ใส่ถุงเท้าหลายๆรอบ
ไม่ใช่ไม่ไม่รู้ว่ามันกินจากอะไรตอนแรก
เฮ้ย มันเหม็นเกินขนาดนั้นเลยเหรอ หูแรงมาก แรงมากหนูเพิ่งสระผมเมื่อวาน คือไม่สระคืนนึงกลิ่นหัวเหมือนกลิ่นรองเท้าเลยเหรอ แรงมาก เหลือจะเชื่อ เหนือมนุษย์ฉุดไม่อยู่ โอ้โห ลูกกลิ่น แรงมาก นี่น้ำมันไม่ช่วยอะไรเลยนะถ้างั้นอะ ขำอะไรนะ ไปไหน หนูสระผมใช่หรออาทิตย์ละครั้งแล้วไม่เหม็นหรอ ฮะ คือนี่ไม่สระวันเดียวคือพี่พีทบอกว่ากินหัวหนูเหมือนลงถุงเท้าอ่ะเกินไปปะไปกันเลยหนูไม่อยู่ห้องแล้วหนูจะสระผม
ไม่
งงมากอะมา
ไม่เหม็นแล้วไม่เหม็นแล้ว
การหายใจทำไมเป็นไรอ่ะ
เอาให้พี่ทำไมอะ
อันนี้หนูฝากทิ้งอันนี้หนูฝากไป อันนี้ถุงฝากไป แรงมากพี่พีท เหนือมนุษย์ฉุดไม่อยู่เวอร์ คือมันแค่กลิ่นแบบ นิดหน่อยเนาะขนาดนั้นเลยเหรอ น้ำหอมจริงเนี่ย เหลือจะเชื่อ แกล้งกันชัดๆ เสร็จ เราเดินในห้างหรือเราเดินข้างนอก
หรือไม่เดินข้างนอกด้วยแต่ว่าเดินในห้างก่อนกินข้าวก่อน
แกะได้ไหม หลับตาพันเปอร์เซ็นต์ เอ้ยลืมตาพันเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
แล้วตีอะไรมา
เขียว เก่ง ความสามารถแบบ หมื่นแสนล้านต่อจากนี้โอ้ยทุกคนต้องไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายนะหรือจะเฝ้าห้อง ทำยังไงอะเสื้อ
ดูวิวเหรอครับ <laughs> วิวอะไร เดี๋ยวนะ วิวเป็น สระว่ายน้ำหรือจะดูตรงนี้เผื่อ มีคนมาลงสระว่ายน้ำครับ อยู่สิงคโปร์อุ้ยอุ้ย ไปแล้วนะต้องไปแล้วครับเดี๋ยวไปพาแม่มา
ชีวิต วันเดียวผู้ชายบอกหัวเหม็นรองเท้าหนัก
ไม่ได้บอกว่าเหมือนรองเท้า
ถุงเท้า
<laughs>
เกินไป
ไม่ตอนแรกเขาไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไร
ปิดไลฟ์เลยทุกคนบ๊ายบาย เป็นซึมเศร้าเรา หน่อย